สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับช่อง Kristina Go on นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูขั้นตอนการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ค่ะ โดยการเตรียมไข่นะคะ ไข่ไก่นะคะ ที่ใช้สีฟองเพราะว่ามันเป็นไข่เบอร์4นะคะ อันนี้ผงชูรสนะคะ3ช้อนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ ตีให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ จะลองเห็ดปุ๋ยเบิ้ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เรา ไว้ทำไว้นะคะ อย่างน้อย1เดือนนะคะ หมักไว้แล้วก็ ไปผสมกับน้ำแล้วก็ไปใช้รดผักรดต้นไม้รดไม้พืช ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ผลนะคะ ผักสวนครัวของเราเนี่ยค่ะ ใช้กับ นาข้าว อ้อยมันสำปะหลังพืชทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ยังใช้ได้กับ บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะคะเลี้ยงหอยปูปลาใช้ได้หมดนะคะ เพื่อ ประโยชน์ของการใช้ในบ่อกุ้งบ่อปลานะคะ บ่อที่เราเลี้ยงนะคะเลี้ยง ปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงปูนาหรืออะไรนี่ค่ะเพื่อระบบนิเวศนะคะเพื่อจะทำให้น้ำไม่เน่าเสียนะคะ มีโปรตีนมีไนโตรเจนสูงนะคะปุ๋ยอันนี้ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ คือทุกอย่างที่เราใช้ เนี่ยค่ะเรากินได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาไข่ผงชูรสหรือว่า กะปินะคะ เป็นอาหารของ พืชแล้วก็ระบบนิเวศ ที่อยู่ในน้ำนะคะ ทำให้น้ำไม่เน่าเสียแล้วก็ ถ้าใช้กับนาข้าวนะคะเราก็ประหยัด เงินในการซื้อปุ๋ยเคมีแล้วก็ปลอดสารเคมีด้วยนะคะ ทำให้ ข้าวงามนะคะ ออกดอกออกผล นะคะถ้าใช้กับพืชนะคะ จะดกมากนะคะจะดกมากเพราะว่ามีผงชูรสในการเร่งดอกเร่งผลนะคะ นี่ค่ะ กะปิด้วยนะคะมีแคลเซียมมีไนโตรเจนมีโปรตีนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่มผลผลิตได้แล้วก็รสชาติของผักหรือผลไม้จะหวานกรอบนะคะ คือสูตรนี้เราจะหมักไว้ อย่างน้อย3วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะ หมักไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเราค่อย เอาไปผสมกับน้ำนะคะ ซึ่งขวดน้ำเราจะใช้ขวดพลาสติกนะคะแล้วก็ไปตากแดดทิ้งไว้นะคะขวดเราต้องล้างก่อนนะคะล้างทำความสะอาดก่อนจะให้ดีคือต้อง เอาสติกเกอร์เอาพลาสติกนี้ออกนะคะเพื่อแดดจะได้เข้าถึง ปุ๋ยของเรานะคะ จุลินทรีย์ นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ใช้กันมานานแล้วนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเขาจะทำมาก่อนนะคะ แล้วก็ประเทศไทยก็ ทำตามนะคะ เพื่อ สุขภาพนะคะ ปลอดสารพิษนะคะไร้สารเคมีนะคะทำปุ๋ยไว้ใช้เองค่ะพี่น้อง นะคะแล้วก็ ใส่กะปิลงไปนะคะ นะคะนี่ แป๊บนึงนะคะ สักครู่นะคะ กะปิเราจะ ใช้ประมาณใช้ช้อนครึ่งนะคะนี่ค่ะ ก็ผสมลงไปเลยค่ะ ความเหนียวนิดนึงนะคะ มีแคลเซียมสูง มีโปรตีน มีแร่ธาตุสารอาหารนะคะสำหรับกะปินะคะ หรือท่านใด ไม่ใช้กะปิก็ได้ ใช้เป็นปลาร้าก็ได้ค่ะ ก็ผสมได้เหมือนกันนะคะ ปลาร้า คือที่เราหมักทิ้งไว้ก่อนสัก3 วัน 3 วันหรือ4 วันเนี่ยค่ะ เพื่อหมักให้ไข่ ส่วนผสมเข้ากัน ทำให้ไข่เน่านะคะ แล้วก็จะเป็น นี่ค่ะ จะได้เป็นปุ๋ยที่เราหมักไว้ก่อนนะคะ ทำเป็นหัวเชื้อนะคะเนี่ย บางท่านไม่หมักก็ได้นะคะ คือ ทำแบบนี้คนแบบนี้แล้วก็เทใส่ขวดเลย แล้วก็ ใส่น้ำเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องหมักก็ได้ค่ะ กะปิจะมีความเหนียวนะคะ ยังไม่ละเอียดนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าใช้ได้ผลจริงนะคะ เราก็ทำไว้ใช้ ปลูกผักกินเองทำปุ๋ยกินไว้ใช้เอง ไม่ใช่ ใช้ไว้ใช้เองนะคะ ถ้าได้ผลดีจริงเราทำไว้ขายก็ได้นะคะ สร้างรายได้ได้นะคะนี่ น้ำหมักชีวภาพ ถ้าใช้เราต้องทดลองใช้เองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปบอก ต่อๆนะคะ ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ ใช้ได้ผลจริงเราถึงจะ กล้าเอาไปขายนำไปขายได้นะคะ สร้างรายได้ได้อีกนะคะ ช่วงโควิดงานก็ไม่มีนะคะ ว่างๆหาอะไรทำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่างก็หาหยังทำเฮ็ดหยังเฮ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะว่างๆเนาะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หาเงินเข้ากระเป๋านะพี่น้องเนาะ ขออภัยด้วยค่ะบ่ได้ใส่ส้อมมาตีเนาะเดี๋ยวค่ะก่อน ฝากไปถึงพี่สาวที่อยู่ฮอลแลนด์แหน่เด้อค่ะเด้ออรัญญาเคลียร์สมันเนาะค่ะเนาะซื้อไม้กันสั่นให้แหน่ <laughs> สปอนเซอร์หลัก <laughs> นี่ล่ะหารายได้พิเศษจาก YouTube นี่ล่ะอ้ายเอ้ยตกงานบ่มีงานเฮ็ดแล้ว ช่วงเนี้ย ไม่ได้ทำงานบ่ได้รับจ้างเนาะพี่อ้ายเอ้ย ฝากช่องของพี่สาวด้วยนะคะ หญิงยาพาแซบนะคะ หญิงยาพาแซบนะคะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะจะเป็นพี่สาวเอง พี่สาว พ่อแม่เดียวกันเลยเนี่ยค่ะ พ่อแม่เดียวกันเนี่ยค่ะ ออกมานำกันเลยค่ะพี่น้อง ฝากติดตามช่องเราในเด้อค่ะ เด้อ เราก็สิลงวิถีชีวิตของเราอยู่ฮอลแลนด์นั่นแหละค่ะเราก็ลงวิถีชีวิตเราอยู่เมืองไทยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวสิบอกพี่สาวถ่ายคลิปงามๆมาให้ลงอยู่จากฮอลแลนด์นี่ แต่ข้อยตัดต่อบ่ทันได้เป็นเด้อพี่น้อง ต้องเรียนรู้อีกเนาะการเฮ็ดช่อง YouTube นี่เราต้องศึกษาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง กฎ YouTube กฎชุมชนนะคะ ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามทะเลาะวิวาทห้ามมีหลายอย่างนะคะ เราต้องศึกษาดีๆนะคะ ก่อนจะมาทำ YouTube นะคะ YouTube เป็นของทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถ ทำได้นะคะ ต้องอยู่ในกฎนะคะ เราทำลงทุกวันก็ได้นะคะ คลิปน่ะ วันละ 2-3 คลิป วันละ 4-5 คลิปก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เหนื่อย คือเราสร้างรายได้นะคะ คือ stop ไม่ได้นะคะนี่โทรศัพท์ไม่รู้เป็นไร stop ไม่ได้นะคะนี่ stop แล้วมันไปเลย คลิปจะหยุดเองเลย คือว่าตัดต่อไม่เป็นคือทำแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราใส่น้ำปลาเลยนะคะ แล้วก็กะเอานะคะนี่ ประมาณ4ช้อน 2 3 4นะคะ เพิ่มความแซ่บนะคะนี่ ตั้งหม้อตั้งกระทะค่ะเอาน้ำมันลงไปเอาไม่ใช่ไข่เจียวนะคะนี่ ทำน้ำหมัก จุลินทรีย์นะคะนี่น้ำหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเนี่ย มีผู้ใหญ่ใจดีจะซื้อขาตั้งกล้อง ไม้กันสั่นให้ไหมเนาะนี่ ช่องก็ไม่ปังทำไงคลิปจะได้ปังเนาะหาคอนเทนต์ดีๆหาอะไรทำไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ขวด โหลนะคะเพราะว่าไม่มีกรวยนะคะ เทใส่เหยือกก่อนนะคะ มือกระดำเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเบิ่งมือข่อยดอก อยู่บ้านลูกชาวนาลำบากหลายดำน้ำประปากับบ่มีดำเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะกรอกใส่ขวดหมักไว้นะคะสัก3วันหรือ4วัน3คืน4คืนก็ได้นะคะ แล้วก็ เทใส่ขวดก่อนนะคะ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อมือใหม่หัดเฮ็ดนี่ละ ถ้ายังไม่แต่มันมาท่านเข้ากันดีแล้วเฮาค่อยเขย่าในขวดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาใส่มือหนึ่งไทยมือหนึ่งคนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาตัดต่อคลิปบ่เป็น เฮาก็ต้องจังซี่ล่ะพี่น้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเฮา ปิดฝาไปเนาะพี่น้องเนาะ เขย่าอีกทีนึงนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน นะคะนี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ ทิ้งไว้นะคะ3คืนหรือ3วันหรือ4วันนะคะ นี่ค่ะ หัวเชื้อจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะว่างๆค่ะทำ หาเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ใช้ได้ผล ดีแล้วยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ